Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third
อืม
coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops tap dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth, 'cause I could stay inside and
แล้วมันก็เริ่มขึ้นอีกครั้งค่ะ แพนนี่จะต้องลดน้ำหนักอีกแล้ว อีกแล้ว น้ำหนักตอนนี้ของแพนอยู่ที่ ห้าสิบหก นะคะ ถ้าใครที่ติดตามแพนมาเรื่อยๆเนี่ย จะเห็นว่าแพนเนี่ยผ่านการลดน้ำหนักหลายรอบต่อหลายรอบมากๆเลยนะ ทำไมแพนถึงลดน้ำหนักบ่อยจังเลยอะ ก็เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันยืดๆหดๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ แพนไม่สามารถที่จะคุมอาหารอย่างเคร่งครัดได้ตลอดชีวิต เพราะว่าแพนเนี่ยก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ enjoy กับการกิน การออกกำลังกายไปพร้อมๆกันนะ แพนก็เลยลดน้ำหนักรอบที่ร้าน ถ้าเมื่อไหร่ที่แพนอยากให้ร่างกายกลับมาฟิตเหมือนเดิมอะ ทุกคนก็เคยเป็นใช่ไหม ลดแล้วลดอีก และไม่รู้ว่าวงโคจรนี้เนี่ยมันจะไปจบเมื่อไหร่ มื้อแรกของวันนี้นะคะ แพนนี่ก็จะทำโอ๊ตนะ
หนึ่งทับสี่คัพโอ๊ต
ทำไมแพนถึงชอบทำโอ๊ต โอ๊ตเนี่ยมีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ทำให้เราอยู่ท้องอิ่มนานด้วย แต่ว่าน้องก็มีแคลอรี่สูงเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ทำในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แพนนี่ก็จะใส่แค่แบบ หนึ่งทับสี่ คัพโอ๊ตแค่นั้นนะคะ แล้วน้องก็จะไปฟูอยู่ในท้องเอง แล้วก็ใส่ผงโปรตีนเข้าไปนะคะ เพราะว่าโอ๊ตเนี่ยจะเป็น carb นะ แต่ว่าเป็น carb ที่ดีอะทุกคน เราจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะคะ เพื่อที่แบบให้ร่างกายได้สารอาหารครบถ้วนมากค่ะ คือแพนทำง่ายๆเลยนะทุกคน หมูเห็ด อืม อร่อยมาก นี่นะคะ มื้อเย็นบอกเลยว่าอร่อยมาก แพนรู้สึกว่าแพนอะติดใจการใช้โคชูจังมากเลยนะคะ คือแพนใส่นิดเดียวเองนะทุกคน แล้วมันก็ออกมาอร่อยทุกจานเลยอะ แล้วแพนทำยังไงให้ไม่รู้สึกเบื่อกับการลดน้ำหนักรอบที่ร้อย แล้วยังเริ่มใหม่ได้อีกครั้งอะ แพนก็แค่ยอมรับมันค่ะ แล้วก็ enjoy ในทุกช่วงเวลานะคะ ยอมรับความสุขที่เราได้รับจากการกินอาหารอร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ ของหวาน ชาบู หมูกระทะ อย่าไปกังวลเวลาที่เรากินมันเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ย enjoy กับมันมากๆ เวลาที่เราได้กินอะไรพวกนี้
วันที่สองนะคะ ในการออกกำลังกายของโคลวีคือแบบ เกือบตาย แต่ยังไม่ตาย <laughs> เหงื่อคือชุ่มมากนะคะ สุดยอดโคลวีที่รัก The best ยังไงก็ the best อย่างนั้น ดูทรงเสื้ออะไรก็คือ ชุ่มฉ่ำ วันที่สองเนี่ย ร่างกายของแพนที่มันบวมๆจากแบบเมื่อวานอะไรเงี้ย มันก็ลดลงแล้วนะคะ แพนว่าถ้าออกต่อไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นดีขึ้น เราดูกันต่อไปนะ
คนเราเนี่ยเกิดมาใช้ชีวิตนะคะ ใช้มันให้คุ้มค่าเลย ลองทำอะไรใหม่ๆ ลองทำสิ่งที่ชอบนะคะ ยอมรับมันและคิดต่อไปว่าไม่ว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงเนี่ย มันสามารถยืดได้ มันก็หดได้เหมือนกัน พอเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับไปคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองบ้าง เดินทางสายกลางนะคะ ไม่ตึงไป ไม่หย่อนไป แล้วเราเนี่ยจะทำมันไปได้เรื่อยๆเลยทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมเวลาที่แพนปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบกินนู่นกินนี่อะไรมาเยอะมากๆเนี่ย พอกลับมาออกกำลังกายสักประมาณหนึ่งอาทิตย์เองนะคะ ร่างกายแพนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แพนเลยไม่กังวลนะคะ เวลาที่กินอะไรเข้าไปหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นแบบเดือนๆเป็นอาทิตย์ เพราะว่าแพนเนี่ยจะกลับมาคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างแน่นอน แพนเนี่ยจะกลับมานะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปนานขนาดไหน ทำมันอย่างสม่ำเสมอ นี่แหละทำให้หุ่นแพนเนี่ยมันไม่บวมอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็กินอะไรก็ได้ แต่ว่ารูปร่างเนี่ยยังมีเชฟมีสัดส่วนนะ แต่ก็อาจจะต้องแลกกับการที่ร่างกายเราอาจจะไม่ลีนอะไรมากนะคะ แต่พอให้เห็นสัดส่วนที่พอใจใส่ชุดอะไรก็สวยแค่นี้แพนก็พอใจแล้วนะ เพราะว่าหุ่นที่ดีเนี่ยก็คือหุ่นที่เราพอใจใช่ปะล่ะ ก็เราไม่ได้ใช้หุ่นไปทำอะไรนะคะ เหมือนดาราที่จะต้องแบบหุ่นพร้อมปังอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะออกกล้องนะ มื้อเย็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แพนทานสลัดนะ แล้วน้ำสลัดก็ทำมาจากงาขาว คือแบบน่ากินมาก
นี่นะคะ มื้อเย็นของแพนนี่ สลัดผัก คลุกเลย แล้วน้ำสลัดของแพนคือเด็ก เด็กว่า <laughs> เด็ดมากนะ อืม บรรยากาศที่บ้านแพนดีมาก เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะคะ วันนี้เป็นวันพักออกกำลังกายของแพนนะคะ แพนก็เลย เอ่อ ตื่นสายมากค่ะทุกคน ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงยังไม่ได้ทำอะไรกินเลย เดี๋ยวก็จะมาทำแบบพวกวอฟเฟิลอะไรอย่างนี้กันดีกว่านะคะ ง่ายๆ แพนก็จะมีเครื่องวอฟเฟิลจิ๋วนะคะ นี่
ลดมาหลายครั้งต่อหลายครั้งก็ไม่เห็นผลสักที เปลี่ยนการกินแล้วออกกำลังกายหนักก็แล้ว ทำทุกอย่างแต่ไม่เห็นผลเลย หลายๆคนอาจจะท้อนะคะ แพนอยากบอกกับทุกคนว่าทุกคนลองสู้กับมันไปให้ถึงที่สุดสิ แพนก็เคยเป็นนะคะทุกคน เฮ้ย ทำไมแพนออกกำลังกายก็แล้วกินคลีนสุดๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่เห็นผลสักที แต่ตอนนั้นคือพูดกับตัวเอง ตอนที่แพนเนี่ยเพิ่งออกกำลังกายมาได้เดือนเดียวเอง พูดออกมาได้ยังไงนะคะ เรากินนู่นกินนี่ไปแบบทั้งชีวิต แล้วก็เดือนเดียวจะให้มันหายไปเลยมันก็ไม่ใช่เนาะ คำหนึ่งที่แพนจะพูดกับตัวเองนะ ตอนที่เริ่มออกกำลังกายแรกๆคือ ถ้าไม่เห็นผลแล้วเนี่ยจะมาทำทำไม
อร่อย ทำง่ายใช้เวลาแป๊บเดียว ไม่แห้งเลยนะคะ น้องจะแบบนุ่มๆ fluffy fluffy แล้วก็ได้ความสดชื่นจากผลไม้ กินไปกินมาก็รู้สึกคอแห้งนะคะ นม oats นม oat เนี่ยอร่อยนะ มันแบบมันไม่มีกลิ่นอัลมอนด์อะไรเลยนะคะ แพนเนี่ยลองกินนมอัลมอนด์ นมพิสตาชิโอมาละ นม oat เนี่ยมันจะหอมอ่อนๆ แต่อันนั้นนี่มันจะกลิ่นแรงนิดนึง เป็นกลิ่นแบบน่ะ หมดแล้ว เย็นวันนี้นะคะ แพนนี่จะทำแรปจากผักโขมดีกว่า
เรามาดูกันเลยนะว่าใครจะชนะก่อนนะคะ เวลาแพนทำอะไรเนี่ย แพนจะทำไม่ถึงที่สุด แพนจะทำไม่ได้ แพนจะทำไปจนกว่าแพนจะชนะมันและได้ในสิ่งที่แพนต้องการนะคะ แพนไม่ยอมหรอก ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน แรปผักโขมเนี่ยทำง่ายมากเลยนะคะ ก็แค่ Hey yo what's up <laughs> <laughs> มุกอะไรเนี่ย มุกไม่ฮาพาคนเครียดนะคะ <laughs> ก็ตามนี้นะ มันคือมันมีแต่ไข่ แล้วก็มีผักโขมแค่นั้นนะคะ แล้ววันนี้แพนก็ทำไส้น้องนะ จะเป็นไส้แบบกุ้งค็อกเทลอะไรอย่างนี้ ค็อกเทลกุ้งปะ เออเออตามนั้นนะคะ นี่แล้วแบบมีอะไรในตู้เย็นแพนก็เอาออกมาผัดๆนะคะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็จะมีผักโขมนะคะ ที่มันเหลือ แพนนี่ก็เอามาผัดด้วย แล้วเราก็จะเอามารวมกันในแรป แล้วกุ้งค็อกเทลของแพนทำง่ายมากๆนะคะ ก็คือมีแค่มายองเนส แล้วก็ซอสพริกแค่นั้นค่ะ ซอสสีขาวๆที่ทุกคนได้เห็นกันนี้นะคะ ก็คือน้ำสลัดที่แพนทำเมื่อวานนะ <laughs> เป็นการเอาแบบของที่เหลือๆเนี่ยมาใช้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด Zero waste ค่ะทุกคน <laughs> ดีต่อโลกนะคะ แล้วก็นี่ม้วนเลยเป็นโรล การลดน้ำหนักเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา เรามีเวลาทั้งชีวิต ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
อร่อยอ่ะทุกคน ผักโขมที่เป็นแรปเนี่ยคือไม่รู้สึกเลยนะ เหมาะสำหรับใครที่แบบกินผักยากแต่ว่าอยากกินผักนะคะ ต้องลองไปทำกันดูนะ เวลาหิวหิวก็มะม่วงหิมพานต์ค่ะ ที่บ้านแพนฝนตกด้วยนะทุกคนได้ยินเสียงไหม นั่งกินเข้าไปแต่ว่าแคลอรี่สูงนะคะ ถ้าใครกินเนี่ยก็ อย่ากินเพลินมาก <laughs> เอาแบบพอหอมปากหอมคอ สักแบบหยิบมือหนึ่ง
นี่นะคะ มื้อเย็นของแพนก็จะมีแรปที่เราทำกันนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบผักผลไม้ที่แพนปอกไว้ ก็เลยเอามารวมๆกันกินด้วยกัน จะมีข้าวโพดนะคะ มีอะไรแตงกวา แล้วก็มีแอปเปิลนิดนึง อร่อย
แล้วก็กลัวไม่อิ่ม ก็เลยเอาไก่ที่แบบอยู่ในตู้เย็นนะคะ ที่มันหมักมาแล้ว เป็นไก่ย่างบาร์บีคิว เอามากินด้วยนะคะ <laughs> ก็เท่านี้มื้อเย็น แรปนี่ดีจริงทุกคน กุ้งของแพนก็คือนุ่มเด้ง แพนนี่ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันวันต่อไปนะ
Go dancing in the rain, yeah. Ooh, oh, na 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 na. Ooh, oh, oh, na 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 na. Ooh, oh, na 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 na. Ooh, na na na. Ooh, na na na. Ooh, oh, na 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 na.